สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะพามาดูเทคนิคการตั้งแอร์ Hisense ให้เย็นๆเร็วๆนะครับ นี่ครับรีโมทหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาดูปุ่มและวิธีการใช้งานครับนี่คือปุ่มปิดและเปิดแอร์นะครับพอเราเปิดขึ้นมาก็จะแสดงโหมดให้เรานะครับ เพื่อนเห็นอยู่นี้คือโหมด dry นะครับเป็นรูปหยดน้ำนะครับคือไล่ความชื้นนะครับ เหมาะสำหรับแอร์ที่เราไม่ต้องการความเย็นมากนะครับพอเรากดที่โหมดไปเรื่อยๆนะครับโหมดก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะนี่คือโหมดแฟนหรือโหมดพัดลมนะครับโหมดนี้จะมีแต่พัดลมนะครับ ระบบ คอมเพรสเซอร์หรือคอยล์ร้อนจะตัดออกไปนะครับเหมาะสำหรับเราต้องการ ระบายอากาศภายในห้องนะครับคือเปิดประตูหน้าต่างนะครับ พอกดไปเรื่อยๆมาอีกนะครับก็จะเป็นโหมดทำความร้อนนะครับโหมดนี้จะไม่มีอยู่ในเครื่องปรับอากาศของบ้านเราครับแต่ระบบ คอมเพรสเซอร์เราก็จะตัดออกไปครับไม่แนะนำให้ใช้นะครับ พอเรากดที่โหมดอีกครั้งนะครับก็จะไหลมาอยู่ที่โหมดนี้ครับโหมด เกล็ดหิมะนี่ครับโหมดทำความเย็นนะครับเพื่อนๆตั้งอยู่ที่โหมดทำความเย็นนี่นะครับพร้อมกับ ปรับอุณหภูมิตามใจชอบนะครับจะกดขึ้น25องศาหรือ24องศาก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ช่วงที่แนะนำให้ตั้งนะครับก็คือช่วง 24-26 องศานะครับเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะครับ กดที่โหมดนะครับโหมดก็จะไหลไปเรื่อยนะครับโหมด ความชื้นโหมดพัดลมโหมดทำความร้อนโหมดความเย็นนะครับเพื่อนๆถ้าแอร์ไม่เย็นก็ต้องมาดูที่โหมดนี้นะครับว่าเราตั้งโหมดถูกหรือเปล่านะครับ พอเราตั้งอยู่ในโหมดความเย็นเสร็จแล้วนะครับเราก็มากดใช้งานที่โหมดซูเปอร์นะครับโดยกดไป1ครั้งนะครับ โดยแอร์เราก็จะปรับ speed สูงสุดให้เรานะครับเพื่อที่จะระบายความร้อนในห้องให้เร็วที่สุดนะครับ โดยอุณหภูมิจะปรับอยู่ที่16องศาเซลเซียสนะครับ พอเราใช้งานได้ไปสักพักนะครับ หรือประมาณสัก 30-40 นาทีหรือ1ชั่วโมงตามที่เพื่อนต้องการนะครับ เพื่อนๆก็กดที่โหมดซูเปอร์อีก1ครั้งนะครับเพื่อเป็นการยกเลิกนะครับ โดยออกไปใช้งานในโหมดเดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการประหยัดไฟและ ยืดอายุการใช้งานของแอร์เราด้วยนะครับเพราะพัดลมจะไม่ทำงานแรงสุดนะครับ และเราก็มาดูการปรับ speed พัดลมคอยล์เย็นนะครับที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับมีสัญลักษณ์ตัว A ข้างในนี่คืออัตโนมัตินะครับพัดลมจะทำงานอัตโนมัตินะครับ ต่อมาก็พัดลมทำงานแรงสุดนะครับนี่แรงลงมาลองลงมาครับนี่ก็ลองลงมาอีกครับนี่ก็ลองลงมาอีกนี่คือ speed ต่ำสุดนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดและปรับใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนชอบเอาครับแต่ผมแนะนำอาจจะบางคนขี้เกียจปรับก็ตั้งไว้ที่อัตโนมัติเลยนะครับก็หมายถึงว่าถ้าห้องเราร้อนๆอยู่นะครับ พัดลมก็จะปรับ speed สูงสุดให้เรานะครับถ้าห้องเริ่มเย็นลงมาพัดลมก็จะปรับลดหลั่นลงมาอัตโนมัตินะครับโดยมีเซ็นเซอร์เขาจะจับอุณหภูมิภายในห้อง เป็นหลักนะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่การปรับบานสวิงนะครับ โดยสวิงก็จะมี สวิงบนล่างนะครับ และสวิงซ้ายขวานะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับใช้งานกันดูนะครับ จะให้หยุดนิ่งหรือจะให้สวิงไปมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ